สวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้อง สมาชิกชมรมคนฮักดนตรีกวีศิลป์ถิ่นล้านนา และตลอดป้อแม่ปี้น้อง มิตรฮักแฟนค่าว คนเฒ่าคนแก่ตังหลาย วันนี้เป๋นวันเข้าพรรษา วันนี้ผมจะได้นำเอาศีลห้ามาจ๊อยทบทวน หื้อป้อแม่ปี้น้องได้ยินได้ฟังกั๋นนะครับ วันแรกของก๋านเข้าพรรษานะครับ เจิญฟังได้ครับ ศีลห้าทำนองวิงวอน แต่เริ่มต้นผมจะใส่เป๋นโก่งเหียบงเหียน้อย แล้วก็ก๋ายมาเป๋นทำนองวิงวอนนะครับ เจิญฮับฟังได้ครับ ค่าวฮ่ำค่าวจ๊อยศีลห้าครับ <coughs> พระพุทธองค์ ท่านทรงตรัสไว้ มนุษย์ลุ่มใต้ในโลก ทรงอาสา หื้อละหลีกเว้น เว้นห้าประก๋าน อย่าล่วงละลานปัญจศีลห้า ข้อนึ่ง ปาณา เว้นก๋านเข่นฆ่า ยังสัตว์นานาใหญ่น้อย หื้อมีเมตตาเวทนาคาคอย แม้มดตั๋วน้อยเน่อนาย เว้นตันตอบต๋า ก๋านฆ่าเปิ้นนาต๋าย เฮาจักวำวายต๋ายถูกเปิ้นฆ่า ข้อสอง อทินนา นับแต่เสื้อผ้า เข้าของเปิ้นนานา อย่าลัก จักเป๋นบาปกรรมมาตันจ่องจัก แม้แต่เข็มน้อยเล่มเดียว ข้อตี้สามนั้น หื้อมันเฉลียว แม้แต่ครั้งเดียว อย่าได้แตะต้อง เมียเปิ้นนั้นนา อย่าได้ร่วมห้อง อย่าได้ลิลองหลีกเว้น ผิดศีลกาเม ใจ๋เวทะเลน อย่าคิดลองเล่นจู้เจิง ห้ามใจ๋เอาไว้ ป่อยไปละเลิง หื้อกึ๊ดล้ำเปิง ก่อนทำเน่อเจ้า ข้อสี่ มุสา บ่ว่าหนุ่มเฒ่า อย่าได้มัวเมา อย่าได้นำเอามาใจ๊ มุ่งทำความดี ปารมีสร้างไว้ แล้วเฮาจะได้เจริญ จุเปิ้นเสียทรัพย์ ใผบ่สรรเสริญ ผู้คนหมางเมิน ใผบ่ผ่อหน้า สุราเมรัยว่าไว้ขอ ก๋านดื่มสุราน้ำปิ๊ด เหมือนคนซึ่งตึง เมาซึ่งสิ้นคิด ทำผิดบ่ย้านอันใด หดต่อต่อตวง ทำต๋ามเปิงใจ๋ เมานักล้ำไป เหมือนใจ๋จะบ้า บุบหูตี้ต๋าไล่ฟันไล่ขา ดังคนปาลาสิ้นคิด หากว่ากิ๋นกั๋นนั้นเพียงน้อยนิด บ่ผิดแบบเบ้าบ้านเมือง กิ๋นมอกใผบ่ฮู้ อู้ได้ไปเปือง รับรองรุ่งเรือง เจริญใจ๋ใจ๋ ปี้น้องตังหลาย บ้านเหนือบ้านใต้ ขอได้อภัยข้าน้อย กำอู้กำจ๋า ถ้าบ่เรียบร้อยในสารค่าวซ้อยซอใหญ่ หล่อนบ่แม่นตัดพัดเข้าหูใผ ขอได้อภัยในตั๋วแห่งข้า ขอได้อภัยในตั๋วแห่งข้า สะบันงาโยมลามปาย ก็บ่ยา หื้อฮักษาศีลกิ๋นตาน จะได้ขึ้นสวรรค์จั๊นฟ้า ไปสู่ภพหน้าเถิงมหาเนรปานแลนา สวัสดีครับ